คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปกลางดึกเมื่อคืนนี้มีรายงานว่าตำรวจได้ควบคุมตัวบก.ลายจุดหรือว่าคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะคะที่จังหวัดชลบุรี สวนทางกับคุณจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ถูกควบคุมตัวไว้ก่อนหน้านี้วันนี้ได้รับการประกันตัวออกมาติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
นกพิราบขาวถูกนำไปปล่อยหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เป็นสัญลักษณ์การได้รับอิสรภาพของนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ประกันตัวด้วยวงเงิน สี่แสน บาท หลังจากนายจาตุรนต์ถูกควบคุมตัวระหว่างการแถลงจุดยืนคัดค้านรัฐประหารที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ระหว่างนี้ศาลมีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศและห้ามเคลื่อนไหวทำกิจกรรมทางการเมือง
รวมทั้งว่าถ้ามี การหารือกันในเรื่องที่เกี่ยวกับการปรองดองก็ดีการปฏิรูปก็ดีนะครับก็จะได้เตรียมความคิดไว้เสนอต่อสาธารณชนหรือต่อผู้เกี่ยวข้องต่อไปแต่ว่าความตั้งใจในการทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยนั้น ก็เป็นหลักการสำคัญที่จะต้องดำเนินต่อไปตามสิทธิที่มีตามกฎหมายและผมได้ยืนยันมาตลอดว่าการดำเนินการต่างๆของผมทั้งหมด จะเป็นไปโดยสันติวิธีเป็นไปตามหลักนิติธรรม
อิสรภาพที่นายจาตุรนต์ได้รับสวนทางกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกคนที่ปฏิเสธไปรายงานตัวกับคสช.และหลบหนีไปกว่าสองสัปดาห์ ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนายสมบัติบุญงามอนงค์ถูกเผยแพร่กลางดึกเมื่อคืนนี้ก่อนจะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายสมบัติได้ที่บ้านพักในอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี มีภาพถ่ายขณะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายสมบัติเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ นายสมบัติถูกเจ้าหน้าที่ตามจับด้วยข้อหาไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งคสช.ฉบับที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ออกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม นายบรรยงสุวรรณพองที่ปรึกษาชมรมนักข่าวสายเทคโนโลยีสารสนเทศแสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงวิธีการที่เจ้าหน้าที่ใช้ตามหาตัวนายสมบัติคือ Internet Protocol หรือ ไอ พี Address ซึ่งเป็นหมายเลขอ้างอิงประจำเครื่องคอมพิวเตอร์ สอดคล้องกับพฤติกรรมของนายสมบัติที่แสดงความคิดเห็นคัดค้านการรัฐประหารผ่านสื่อสังคมออนไลน์บ่อยครั้ง และเป็นต้นคิดจัดกิจกรรมให้ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับคสช.แสดงออกในพื้นที่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง เช่นกิจกรรมคัดค้านรัฐประหารบริเวณห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่กี่ชั่วโมงหลังนายสมบัติถูกควบคุมตัว มีผู้สร้างแฟนเพจสนับสนุนแนวทางคัดค้านรัฐประหารของนายสมบัติ ด้วยการเผยแพร่ข้อความเรียกร้องประชาธิปไตยตามแนวทางของนายสมบัติ รองโฆษกกองทัพบกระบุว่าจะใช้วิธีควบคุมตัวนายสมบัติในพื้นที่พิเศษไม่เกิน เจ็ด วัน เพื่อทำความเข้าใจและปรับทัศนคติ และยืนยันว่ายังไม่มีการลงโทษนายสมบัติก่อนจะส่งขึ้นศาลทหารตามความผิดข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.และกระทำการปลุกปั่นผ่านสื่อสังคมออนไลน์เพื่อให้เกิดความไม่สงบ เมื่อสองวันก่อน คสช.มีคำสั่งฉบับที่ สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรียกบุคคลไปรายงานตัวเพิ่มเติม ยี่สิบเอ็ด คน มีบางคนในจำนวนนั้นเป็นผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบัน และคาดว่าอาศัยอยู่ต่างประเทศ เช่นนายจักรภพเพ็ญแข รองศาสตราจารย์ใจอึ้งภากร นายเอกภพเหลือรา นางจันยายิ้มประเสริฐ นางฉัตรวดีอมรพัฒน์ นายจุติเทพวิชัยคำมาศ และนายชูพงษ์ถี่ถ้วน มีข้อสังเกตว่าบุคคลเหล่านี้พักอาศัยอยู่ต่างประเทศ และบางคนอาจไม่ไปรายงานตัวกับคสช.อุรชัยสอนแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน